วันนี้ผมขอแนะนำ ร้านขายเบียร์นะฮะเปิดใหม่นะครับ ซึ่ง มีที่แรกใน อำเภอสะเดาที่บ้านด่านนอกแห่งนี้นะครับ ก็คือ เป็นร้านเปิดใหม่ชื่อวิสบาร์นะครับหรือบาร์แม่มดนะฮะตั้งอยู่ที่ ชั้นล็อบบี้โรงแรมออสการ์พาเลสนะครับเป็นโรงแรมที่ นะครับพนักงานเคาน์เตอร์ยกมือไหว้แล้วนะครับต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้คือลิฟต์นี่คือสัญลักษณ์ของโรงแรมออสการ์นะครับ ด้านหลัง สัญลักษณ์ออสการ์นะครับก็คือบาร์ วิสบาร์นะครับ เราต้องอ้อมไปนิดนึงฮะเราเข้าไม่ได้ทางนี้นะครับ ต้องอ้อมมาทางนี้นี่ครับ เราเข้ามาเจอแล้วครับเบียร์หลากหลายชนิดหลากหลายยี่ห้อนะ King Cross Station ครับ ทะลุไปอีก มิติหนึ่งนะครับ กระเป๋าเข้าไปแล้วนะครับ ครึ่งเสี้ยว ก็มีเตาผิงให้ท่านมาผิงไฟด้วยนะฮะ มา สัมผัสความแปลกใหม่ได้นะครับ ที่วิสบาร์ ล็อบบี้โรงแรมออสการ์พาเลส แม่มด ลอยอยู่กลางอากาศนะครับเต็มไปหมดเลย ถามเพื่อนๆนะครับว่าที่นี่มีแม่มดกี่ตัว ใครตอบถูกพร้อมให้รางวัลนะครับ เบียร์หนึ่งเหยือก